สวัสดียามเช้านะคะ ข้าวคลุกกะปิหนึ่งน่ากินไหมน่ากินอยู่นะ น่ากินอยู่นะ หมูหวานไก่หวานหนึ่งรวมกันนะคะ เพราะว่าหนึ่งทำเอ่อหมูหวานแล้วคุณสาเขาไม่ไม่ไม่กินหมูเนาะเขาก็หนึ่งก็เลยใส่ไก่กับหมูรวมกัน แล้วเวลาหนึ่งตักหนึ่งก็จะตักแต่ไก่ให้เขานะคะ ก็นั่นแหละก็ก็จะมีขิงนะคะ มีขิงมีกุนเชียงมีหอม แล้วก็มีถั่วซอยแล้วก็แอปเปิลนะคะ แล้วก็หนึ่งจะมีพริกเขียวอยู่ในนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีพริกแดงหนึ่งไม่ได้ใส่พริกเยอะนะคะ เพราะว่าหนึ่งไม่กินเผ็ด แล้วก็นี่เลยเคล็ดลับนะคะก็คือแอปเปิลเขียว เพราะว่าเราไม่มี มะม่วงเปรี้ยวๆใช่ไหมเราไม่มีมะม่วงเปรี้ยวๆใช่ไหมเราก็ใช้แอปเปิลเขียว แล้วเวลาหั่นแอปเปิลเขียวใส่จานทำยังไงไม่ให้ดำนะคะ ก็มันก็มีหลายเทคนิคหลายหลายหลายวิธีนะคะทำก็มีแช่น้ำอันนั้นบ้างแช่อันนี้บ้าง มันก็จะไม่ดำนะคะ แต่สำหรับหนึ่งนะคะ วิธีง่ายๆเลยก็คือเราหั่นแอปเปิลเขียวเสร็จแล้วนะคะ บีบมะนาวไปเลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องเอามะนาวมาเป็นเครื่องเคียง <laughs> เราไม่ต้องมาบีบมะนาวอีกรอบก็คือบีบมะนาวใส่แอปเปิลไปเลย แล้วก็คลุกๆนะคะ มันก็จะทำให้แอปเปิลก็ทำให้มะนาวไปอยู่ในแอปเปิลนะคะแอปเปิลก็จะไม่เขียว อันนี้หนึ่งหั่นมาสักพักแล้วนะคะ สักประมาณน่าจะสักประมาณอืมยี่สิบกว่านาทีได้แล้วก็ไม่ดำนะคะ ปกติแอปเปิลอะพอเราหั่นแป๊บเดียวก็จะดำเนาะ อันนี้ก็จะจะไม่ดำนะคะ เราก็จะได้แอปเปิลแทนมะม่วงเปรี้ยวๆนะคะ แล้วก็มีหอมนะคะ หอมถั่วแล้วก็ไก่หวานหมูหวานกุนเชียงของเรา อันนี้ก็เป็นมื้อเช้าสำหรับหนึ่งนะคะ เวลาเราจะกินข้าวคลุกกะปิใช่ไหม เราก็ตักข้าวขึ้นมาใส่เครื่องเคียงให้ครบทุกอย่างในหนึ่งช้อน แล้วเราก็เอาเข้าปากนะคะ แล้วเราก็จะได้ทุกรสในนั้นเลย ก็มื้อเช้านี้หนึ่งก็เอามาให้ดูนะคะ ว่ามื้อเช้านี้จะเป็นมื้อใหญ่สำหรับหนึ่งนะคะ ก็คือ มื้อเช้าถ้าหนึ่งทำงานหนึ่งจะไม่ค่อยได้กินแบบนี้นะคะ ก็คือแบบว่าอันนี้คือจัดเต็มนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้หนึ่งจะมาอัปเดตดอกไฮยาชินนะคะ ว่าดอกไฮยาชินหนึ่งที่ปลูกไว้ไปถึงไหนแล้วนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปทานข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวหนึ่งจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ ก็หนึ่งก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งก็จะมาอัปเดตดอกไฮยาชินให้ดูนะคะ ว่าไปถึงไหนแล้ว เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะคะ นี่เลย ก็คือดอกไฮยาชินหนึ่งหนึ่งไม่แน่ใจว่าได้สัปดาห์หรือว่าสองสัปดาห์แล้วนะคะ <laughs> หนึ่งก็เป็นคนความจำไม่ค่อยดี ก็คือหนึ่งเปลี่ยนมาใส่ขวดโหลนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือพลาสติกนะคะ ที่หนึ่งใช้ล้อมเอ่อผักหนึ่งนะคะ เพราะว่าจะกันพวกกระรอกเข้าไป เพราะว่ามันจะค่อนข้างแหลมนิดนึง แต่คือไม่ได้คมนะคะ แต่คือแบบสำหรับสำหรับสัตว์แล้วเวลาเขาปักแหลมๆตรงนี้เขาจะค่อนข้างเจ็บเขาจะไม่เข้าไปนะคะ ก็คือกันได้ส่วนหนึ่งนะคะ ก็คือทำไมหนึ่งถึงเปลี่ยนมาใส่ขวดโหลแบบนี้นะคะ เพราะว่าดูนะคะ ปากแจกันเขาจะแค่นี้เอง ปากเขาเล็กมากเลยนะคะ แล้วไปดูรากเขาออกมานะคะ ออกมาเยอะมาก และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า หัวเขาหัวหัวเขานะคะ หัวเขาลงไปอยู่ในน้ำได้ไม่ถึงหนึ่งเซนนะคะ ก็คือแค่ผิวผิวผิวเผินเท่านั้นเอง ก็คือรากเขาจะออกค่อนข้างยาก หนึ่งก็เลยเปลี่ยนมาใส่ขวดโหลนะคะ แล้วก็เอาอันนี้ เขาเรียกว่า เอ่อพลาสติกอย่างหนึ่งอะที่ใช้ล้อมผักเนาะหนึ่งก็เอามาจัดแจงนะคะทำเป็นกรวยนะคะ แล้วก็ตัดตรงก้น แล้วก็เอาหัวหอมก็คือหัวไฮยาชินนั่นแหละใส่ลงไปนะคะ แล้วก็เอาใส่ลงไปในน้ำประมาณครึ่งเซนนะคะ แล้วเขาก็เกิดรากออกมาแบบนี้มากมายเลยนะคะ อันนี้ก็คือเขาอยู่ใน น้ำนานกว่า นานนานกว่าคนอื่นก็คืออันนี้จะแค่ผิวเผินจะโดนโดนน้ำน้อยมากเขาก็เลยจะออกออกรากช้ากว่า อันนี้ยิ่งช้ากว่า อันนี้ยิ่งมีรากนิดเดียวเองนะคะ ก็ลุ้นอยู่ว่าเขาจะมีรากเยอะไหมก็รอรอดูสักอาทิตย์หนึ่งนะคะ อันนี้ก็เยอะมากๆ ทั้งๆที่ปลูกพร้อมกันนะคะ แต่ต่างเวลา ปลูกพร้อมกันต่างเวลายังไงก็คือว่าเราเปลี่ยนมาใส่ ภาชนะที่ใหญ่กว่าเดิมต่างกัน อันนี้คือเปลี่ยนหนึ่งเปลี่ยนมาใส่ก่อนนะคะ อันนี้แล้วก็ทยอยอันนี้ตามมาแล้วก็อันนี้ตามมาทีหลัง เพราะว่าหนึ่งก็หาเทคนิคอยู่ว่าหนึ่งจะทำยังไงที่จะให้เขาโดนน้ำได้หนึ่งเซนนะคะ แล้วก็ทำให้เขา เวลาเวลาเขาเป็นดอกออกมาหรือเวลาเราจะเปลี่ยนน้ำอ่ะมันจะทำได้ง่ายขึ้น ก็คือเราก็ยกขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็เทน้ำออกแล้วเราก็เปลี่ยนน้ำเพราะว่าเราต้องเปลี่ยนน้ำทุกเจ็ดวันนะคะเดี๋ยวหนึ่งยกอันนี้ให้ดูนะว่าเขาเยอะรากเขาเยอะมากมายขนาดไหน อย่างนี้เลยนะคะ รากเยอะมากๆ นั่นแหละ อันนี้ก็คือดอกไฮยาชินหนึ่งนะคะ ที่หนึ่งมาอัปเดตให้ดูได้สองอาทิตย์แล้วไหมน่าจะสองอาทิตย์เดี๋ยวหนึ่งให้ดูมีตัวอะไรไต่ราว นั่นไง มีกระรอกไต่ราว กระรอก แอบดูกระรอก พูดไปพูดมากระรอกเขาชอบมาคุยนะคะ ก็คือในส่วนที่หนึ่งปลูกในดินเนาะในแปลงอ่ะหนึ่งเอาไปปลูกในแปลงแล้วนะคะ ในส่วนที่เหลือ ดูกะเพราหนึ่งหนึ่งก็ตัดไปไปกินเรื่อยนะคะ ก็เหลือส่วนที่เป็นยอด แล้วก็หนึ่งอยากให้เขาโตด้วยแหละในส่วนเนี้ยหนึ่งอยากให้เขาโตด้วยหนึ่งก็เลยปล่อยจะเป็นดอกไหมเนี่ยก็ปล่อยนะคะ แล้วก็ ไฮยาชินก็หวังว่าเขาจะโตเป็นดอกให้เราได้ชมกันนะคะ ว่าเป็นดอกอะไรบ้างหนึ่งอยากให้เขาเป็นทั้งสามสีเลยนะคะ แต่หนึ่งคิดว่าสองอันเนี้ยก็คือสองสองอันเนี้ยก็คือคนละสีแน่นอน แต่ว่าลุ้นอยู่ว่าอันเนี้ยจะเป็นสีอะไรนะคะ กลัวว่าจะสีเดียวกันกับตัวตัวนี้นะคะ ก็ รอดูกันเนาะรอดูให้หนึ่งด้วยนะ <laughs> ก็นั่นแหละหนึ่งก็มาอัปเดตดอกไฮยาชินแล้วก็หนึ่งทำข้าวคลุกกะปิเนาะแล้วก็ ทานข้าวคลุกกะปิเรียบร้อยแล้วแล้วหนึ่งก็มาอัปเดตดอกไฮยาชินให้ดูนะคะกับอากาศท้องฟ้าหนึ่งคิดว่าน่าจะสดใสนะคะแต่ว่าจะทั้งวันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าอากาศข้างนอกค่อนข้างหนาวนะคะหนาวมากก็ช่วงนี้อยู่ที่อุณหภูมิประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง องศานะคะแต่ว่าช่วงบ่ายๆจะมีช่วงที่แบบ อุณหภูมิอยู่ สิบเจ็ด สิบแปด บางทีก็ขึ้นถึง ยี่สิบ องศาก็เป็นอุณหภูมิที่ค่อนข้างอุ่นนิดนึงนะคะอุ่นแต่ถ้ามีลมมาก็หนาวเหมือนกันนะคะก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคนนะคะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย